สวัสดีครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม โอ้ งานสะดุดแล้วครับ ต้องจอดครับ ไม่จอดไม่ได้แล้ว งานสะดุดอะไรเอ่ย ไปดูกันนะครับ เราอยู่กันที่บ่อทรายเสี่ยแบงค์ซับทรายทอง หกล้อในทีมงานครับหกคันจอดอยู่ตรงนี้ครับ รถแบคโฮตายในหน้าที่ครับ เนี่ยตักดินได้ครึ่งครึ่งเอ่อครึ่งคัน สายพานเครื่องขาดนะครับสองเส้นเลย โกเบ เอส เค หนึ่งสามห้า นะครับ ตูดสั้นลำบากหน่อยครับ แคบในการเปลี่ยน ตอนนี้ทีมงานนะครับกำลังพากันเคมร้านอะไรอยู่ใกล้ไปซื้อมาแป๊บเดียว นี่ครับเพิ่งได้ครึ่ง ครึ่งกระบะ ตักดินใส่ได้ครึ่งกระบะ ตายในหน้าที่ครับ อาจจะเป็นเพราะอายุการใช้งานนะหมดอายุ เป็นไงครับ นายช่างเป็นยังไงครับ โอ้ หัวเหลี่ยมแมบๆเลยนายช่างข่อย
ได้เสือคู่ต้าเนาะ
ได้กูเสือคู่ตาแต่ว่ามาสมรถแบบแมคโคร
รถไถก็ไม่ได้จอดเดียว
รถไปสมเพราะ
อากาศร้อนครับวันนี้ครับ บริเวณตรงกลางบ่อ จุด จุดตรงกลาง
น้อยเดียวนี่เนี่ย
ของบ่อบ่อทราย แต่ว่าอยู่ด้านข้างนะครับ ริม ริมด้านข้าง
เดียว
นู่นครับเรือดูดทรายอยู่ฝั่งนู้น รถแมคโครของเสี่ยแบงก์ก็ทำคันแล้วครับ แต่งคันแล้ว
แต่ว่าจับขายได้มันก็จับขายเลยครับ ว่าบ่
เอาไปเปลี่ยนบ่ได้ดิ
ว่าถ้าจับขายได้จับขายเลย
เปลี่ยนได้อยู่เอาบอกใส่ขึ้น ไม่ปอกมัน ทั้งกูเลยบ่
อากาศร้อนมาก
ใส่อันละโต
อ่ะสู้ๆครับทีมงานเคมกันไป ดินเนี่ยต้องบอกเลยครับใส่เยอะมากๆไม่รู้เท่าแก่กับเจ้าของดินเนี่ยไปคุยถูกคออะไรกันนะครับ เหลือแต่เปิดประตูแล้วก็ยัดเข้าไปในห้องเก๋งด้วยนะ ใส่เยอะมากครับ รถนี่วิ่งไม่ออกเลยควันดำปี
โอ้ยสายพานมันขาดหมอนั่นตีเข้าไป
นี่แค่ครึ่งรถนะครับถ้าเกิดใส่ดีๆนี่ปล่อยตัวไปได้แล้วนะ สมมุติวางสวยๆเนี่ย เหมือนเหมือนเอ่อปกติทั่วไป แต่ว่ามาวิ่งที่นี่ครับ แหมเอาใจ ลูกค้าเหลือเกิน ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว สั้นๆแล้วครับ เนื่องจากอากาศร้อนครับ เป็นกำลังใจทีมงานครับทีมงานน้องฟิล์ม
นี่เอาตัวนี้ไป
กับงานบริการหน้าดิน ที่บ่อทรายเสียแบงค์
เดียวได้ไหม